ครับสวดๆอีกจักเทือหนึ่งแน่ครับ จบไปแล้วการเป็นถือเป็นการประชันเนาะถือเป็นการประชันอีกรอบหนึ่ง ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าท่านพระเดชพระคุณแล้วก็ พระเถรานุเถระทุกรูปนะครับแล้วก็ท่านคณะกรรมการนะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้มาชมมาเชียร์นะครับเค้นกันบ่ลงนี่หลีสองที่นี่ก็เลยได้ประชันนะครับ กับผมนายโกวิทเขียวศิริครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดินจี นะครับ ปริญญาตรี ดุริยางคศิลป์ ดนตรีสากลเอกกีตาร์คลาสสิกจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปริญญาโทบริหารการศึกษาจาก มหาวิทยาลัยบูรพาเมื่อนี้ผมได้รับเกียรตินะครับเมื่อนี้ผมได้รับความเมตตาจาก ท่าน เจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็มากับแม่ครูเพิ่นนะครับให้ได้มาเป็น กรรมการถือว่ามื้อนี้มาแลกเปลี่ยน นะครับมาแลกเปลี่ยนโดยร่วมนะครับช่วงนี้ก็ สุดยอดอีหลีทั้งสองทีมทุกทีมทั้งตั้งแต่ทีมที่โชว์นะครับตั้งแต่ทีมที่โชว์แล้วก็มาถึงทีมที่เข้าประกวดแข่งขันเข้าทีมสวดๆให้อีกจักเทือหนึ่งนะครับทั้งสองทีมเลยช่วงนี้ให้กรรมการเข้าได้คุยกันจักหนึ่งเนาะ กระจังสีให้เท่าแม่ได้คุยกันเดี๋ยวตอนนี้ร่วมคะแนนไปแล้วนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงพุ่นหมอลำสุดรอเพิ่นโบกมืออำลาแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อหมอลำสุดรอ ครับ กะ อันดับแรกก็คือเฮามีการ จัดงาน สืบฮอยตาวาฮอยปู่นี่แหละ เป็นเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยอีสานจุดเป้าหมายจุดประสงค์ก็คือตรงนี้แต่กิจกรรมมีหลากหลายตั้งแต่ประกวดร้องเพลงประกวดสารพันยะ ตรงนี้เป็นวิธีการเป็นแค่กิจกรรมหนึ่งที่สิเฮ็ดให้เฮาสืบทอดตรงนี้ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ผมได้เห็น ทุกท่านนะครับเรื่องของการประกวดแข่งขันนี้เป็นอีกกลวิธีหนึ่งแต่ว่าทุกท่านได้มาร่วมทำบุญเฮาได้มาร่วมทำบุญได้มาสืบทอดประเพณีศิลปวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยผมนั่งฟังอยู่ผมก็อิน นะครับแล้วผมซาบซึ้งในดนตรีสากลก็จริงขออนุญาตแลกเปลี่ยนในเรื่องของศิลปะนี่หาขันเนาะผู้ควบคุมวงก็สิรู้อยู่ดีเนาะหาขันเนาะ เลียนแบบ ลอกแบบ แอบลอกนอกคู่กูเองตรงสุดท้าย นะครับผมเห็นแม่คู่แล้วนางอยู่นี่ก็เลยคุยกัน ตอนแรกเขาเฮ็ดวงเฮ็ดอีหยังเนี่ยสารพันยาถึงเบิดเท่าเลียนแบบเขาก่อน เลียนแบบเพิ่นก่อนแม่คู่ไปก่อนเลียนใน YouTube เลียนหยังพอเรียนเสร็จเรียบร้อยเฮาก็ลอกแบบ ลอกแบบคือเพิ่นนี่แหละเฮ็ดให้มันคือเพิ่นที่สุดเท่าที่ผมเบิ่งนะครับ อันดับ2นะครับแอบลอกอันดับ3ก็คือเฮา คู่พักลักจำนำครูเพิ่นแน่ นะครับเลียนแบบลอกแบบแอบลอกนอกคู่บัดทีนี้หมายความว่าจากเทคนิคสิว่าเป็นแท็กติกเป็นตัวของเฮาในงานศิลปะงานทุกอย่างสิเป็นจังซี่บ่ซั่นเฮาสิย่ำตอกอยู่สิคุยกับแม่ครูปราชญ์ชาวบ้านเพิ่นต้องการมองหัน เนาะจักหน่อยพวกเฮาทุกคนก็สินี่แหละสิ่งที่เฮาสิปรารถนาไว้กับทางคณะต่างๆนะครับ มีผู้เขียนเพลงแต่งเพลงแต่งก่อนแต่งหยังไปเรียนกับเพิ่น พอนอกคู่เรียบร้อยแล้วกูเองนั่นหมายความว่า โตของท่าน ที่เฮาสิเสิร์ฟงานนำเสนอรูปแบบต่างๆที่เฮากำหนดไว้ตั้งแต่การยืนขึ้นทำความเคารพทุกอย่างนะครับผมมองเบิ่งบางทีมบางที่นี่มีการผสมผสานชายหญิงมีการจัดช่องไฟมีการเลียนเสียง แม้กระทั่งการจับไม้ dynamic ของไม้นี่ครับสังเกตเบิ่งเวลาสมมุติท่านเจ้าอาวาสเพิ่นเทศน์แหล่เป็นหยังเพิ่นต้องดึงขึ้นดึงลงเพราะฉะนั้นผมว่าทั้งสองทีมนี่เพิ่นรู้ดีนำกันอยู่แล้วเนาะว่าที่นี่ก็ขอแลกเปลี่ยนว่าให้เฮาไป นำไปพัฒนาในส่วนของ การที่เฮา สารพันยะนี่เป็นเรื่องของ คือจังเวลาเฮากล่าวออกมาเป็นคีย์เดียวกันนะครับ เป็นคีย์เดียวกันเป็น unison ที่ผมสัมผัสได้สองคำในวันนี้ก็คือมีเรื่องของ Music and Lyric Music ก็คือดนตรีทำนองเดียวเนี่ยตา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 เนี่ยครับ ตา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 ถ้าให้ผมใส่คอร์ดกีตาร์เพลงนี้สิมีอยู่ สี่วรรคสดับรับรองส่งนี่สิมีสี่วรรคบัดที่นี่เฮากับไปเบิ่งตามเกณฑ์ที่เพิ่น อาจจะเป็นความ คิดสร้างสรรค์หรืออีหยังต่างๆ แล้วผมขอแลกเปลี่ยนว่า อยากสิเห็นว่าที่มันเป็น create ของเฮา นะครับเพราะว่าสิเป็นเสียงชายล้วน หญิงล้วนหรือว่าชายหญิงที่อยากให้เสียงเวลาเฮาร้องหมู่ เป็นหยังเฮาร้องอยู่ในโบสถ์คริสต์สิมีเสียงแบบนั้นเขาเอิ้นลูปเสียง นะครับพระสวดมนต์อยู่ในโบสถ์นี่ก็คือการให้เฮาลองจับล่องตรงนั้นขึ้นนะครับถือว่าทำได้ดีทุกๆทีมนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้ก็ให้ ท่านแม่ครูได้ แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ แลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้แล้วก็ค่อยแจ้งคะแนน ประกาศขอบคุณครับ
คือสิกราบเพิ่นละเนาะกราบอีกก็ได้เด้อค่ะเด้อกราบนมัสการท่านพระครูปริยัติจันทประโชติที่บูชายิ่งนะคะ ดิฉันนางกรมศิลป์ดวงจันทร์ครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่6ภาษาและวรรณกรรมวงเล็บสารพันประยุกต์ เป็นอย่างคือได้มาบอนนี้ ข้าเจ้ากระทรวงวัฒนธรรม คณะกรรมการทั่วอีสาน บ่ต้องให้เราประกวดย่ายนี่ สิมาเด็ดเฮ็ดได้สุแนวปันทรงแล้วเข้าไปเป็นคู่ภูมิปัญญามาสอนหมู่สั่นเพิ่นว่า ฉันก็บ่ฮู้จักดอกว่ามีความรู้ทางใด บัดเพิ่นออกมาเฮาก็โง่กว่าเพิ่นหลายแม่มีองค์ความรู้แม่ไม่รู้เหรอบ่ฮู้ ทำนองที่ประยุกต์ขึ้นแม่ต้องตั้งชื่อมันนะตั้งชื่อเองให้มันอยู่ในโลกานี่ ไอ้ที่ก่อนพุทธประวัตินี่แม่ตั้งชื่อไว้แล้วเด้อค่ะเด้อชื่อทำนองมันว่าทำนองงัวหน่อยกินนมพะนะปรึกษากับแม่อรพิน แต่งประยุกต์ขึ้นตั้งแต่บ่เอาเข้าไป12ก่อน12ทำนองก็แต่งใส่เมื่องัวหน่อยกินนมแล้วก็อีหยังแน่แหละสร้างขึ้นผู้สารพัด ก็เอาแค่นี้เดี๋ยวคณะกรรมการเฮาพี่น้องเอ้ยลูกหลาเอ้ย เนาะหักพี่ก็เสียดายน้องแต่ว่าเบิ่งคักคักพี่น้องยายเบิ่งตั้งแต่บัดยางพี่ละเบิ่งแต่บัดยางขึ้นไปทั้งนี้ที่กับเบิ่งการกราบ เบิ่งหอดขันบักเบ่ง ลุดกันอยู่เคิงคะแนนแม่ลูกหลา ก็อย่าเสียใจเด้อลูกเด้อคณะกรรมการหาคนตัดสินยุติธรรมคักแล้ว เด้อค่ะเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานแม่เฮ็ดดีที่สุดบ่ให้ผิดหวัง แล้วนะคะเนาะก็ขอเชิญเสียงหนุ่มๆมาประกาศนะคะให้คณะสารพันใจเต้นตึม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 คือแม่ตะกี้เอาล่ะเอา เสียงแม่มันบ่มีอำนาจ